มาแล้วครับของเล่นของสะสมใหม่จากแคมปัสเนาะ เป็นเป็นเอ่อ Power ทรี ดี สาม ทรี ดี Card เนาะนี่นี่ แคมปัส Power ทรี ดี Card นะครับ เป็นการ์ดสามมิตินะ แต่ว่า <laughs> ขอแนะนำเลย นะครับ ขอแนะนำเลยว่าถ้าถ้าได้มาแล้วอย่าประกอบเลย <laughs> นะครับ หรือถ้าใครมือนิ่งๆนะนะครับ ก็ประกอบได้นะ แต่โดยส่วนตัวแล้วประกอบยากจริงๆ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำรายละเอียดในห่อนะ เขาขาย ชิ้นละห่อละยี่สิบห้าบาทนะครับ ในห่อหนึ่งก็จะมีขนมแคมปัส เคลือบช็อกโกแลตนะขนมอบกรอบเชือกช็อกโกแลตขนาด สิบสองกรัมนะครับ แล้วก็จะมีนี่ อันนี้เป็นแบทแมนนะครับอันนี้อควาแมนนะประกอบเรียบร้อยแล้ว เป็นแบทแมนข้างในก็จะมี แบบนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่แผ่นนะ เหมือนตัวต่อนะครับ สี่แผ่น นะ มีทั้งหมดหกแบบให้สะสมนะครับ ก็ ก็จะมีไหนนี่มีรายละเอียดตาม ตัวชัวร์เลยนะครับก็จะมี โจ๊กเกอร์ Wonder Woman แบทแมน ซูเปอร์แมนอควาแมนแล้วก็ The Flash นะครับ นะตามนี้ แล้วก็จะมีคู่มือการ การประกอบด้วยนะนะครับ ในทุกห่อนะครับในทุกซอง ตามนี้ อันนี้ผมซื้อมา ทั้งหมดสามแบบนะ อันนี้เป็นอควาแมนอันนี้เป็นซุปเปอร์ ข้างในนี่นะซูเปอร์แมนสีน้ำเงินนะครับซูเปอร์แมน เป็น Wonder Woman นะครับ เป็น Wonder Woman ซูเปอร์แมนกับ Wonder Woman ทำไมมันสีคล้ายๆกัน แบทแมนเป็นสีดำนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้า ถ้าว่างๆก็จะทำคลิปประกอบให้ดูนะครับ มันมีหมดเขตวันที่ ไหนนะ นี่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 หมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ เดือนนี้นี่แหละนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถ้าของยังมีก็อยู่ในบนชั้นนั่นแหละครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ เยอะเลย